สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่กบกัญจนัทครับ อยู่กรุงเทพครับ แถวสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับ อาชีพหลักของพี่กบนะครับ เปิดบริษัทนะครับ ติดตั้งระบบกล้องทีวีวงจรปิดนะครับ แล้วก็ระบบทีวีรวมในอาคารนะครับ พี่กบมีโอกาสได้รู้จักกับโครงการซิมปันสุขนะครับ และสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ หก เดือนครับ ปัจจุบันนะครับพี่กบเอ่อเป็นดีลเลอร์ในโครงการซิมปันสุขนะครับ ในตำแหน่ง Super Star Dealer ครับนะฮะมีองค์กรแล้วนะครับกว่า ห้าพัน คนนะครับนะฮะวันนี้ครับเหตุผลอะไรความประทับใจอะไรทำไมพี่กบเลือกทำโครงการซิมปันสุขครับ หนึ่ง โครงการซิมปันสุขครับเป็นโครงการสร้างรายได้นะครับจากการใช้งานโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วครับ ถ้าวันนี้ครับเราใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ให้เราทุกเดือนได้นะครับดีไหมนะครับสองนะครับพี่กบชอบโครงการซิมปันสุขตรงที่ว่าธุรกิจนี้ครับเราเริ่มต้นง่ายทำได้ทันทีครับเพียงแค่เราเองนะครับมีเงินทุนเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสามารถเปิดสิทธิ์การเป็นดีลเลอร์ซื้อสิทธิ์แฟรนไชส์ในการเข้าเข้ามาเข้ามาขยาย แล้วก็สร้างรายได้จากโครงการนี้ได้เลยนะครับและสามครับ รายได้จากโครงการซิมปันสุขนะฮะสามารถทำให้เราครับมีรายได้ไม่จำกัดนะครับคนธรรมดาธรรมดาครับนะฮะอย่างเรานะครับหรือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับและอยากจะมีรายได้เพิ่มครับคุณสามารถมาสร้างรายได้เพิ่มได้ตั้งแต่ สามร้อย ถึง สามหมื่น บาทได้ไม่ยากเลยนะครับในโครงการนี้เชิญชวนทุกคนครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับและกำลังมองหาช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มอยู่นะครับลองเข้ามาศึกษาโครงการซิมปันสุขแล้วครับแล้วก็เป็นครอบครัวซิมปันสุขด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ